ยาบำรุงธาตุ บำรุงธาตุ 4 อย่าง ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ อันนี้ประเภทบำรุงครับ บ่แม่นยาแก้ แต่ว่าถ้าหากว่าขาเปื่อยย้อนเบาหวาน เป็นบาดเป็นแผล เป็นแผลเรื้อรัง เอายายังมาทาก็บ่เซาละ เพราะว่ามันเรื้อรัง บาดอันนั้น คือจังบาดเบาหวานนี่ก็คือกัน เอายายังใส่แล้วก็แล้ว เน่าเหม็นอยู่พอปานนั้นครับ นอนใกล้กันก็บ่ได้ คันว่าเมียเป็นละผัวเข้าใกล้ก็บ่ได้ ผัวเป็นละเมียเข้าใกล้ก็บ่ได้ มันเหม็น เหม็นอับๆ พอปานหนูตายเอาโลด อันเหม็นเน่าเบาหวานนี่นะ แล้วก็คันถ้าผู้ผัวเป็นเบาหวานนี่ สมรรถนภาพทางเพศก็เสื่อม เป็นจั่งซั้น บ่อยากกุกอยากกัวนำแม่ย่าแม่ญิง คันแม่ญิงเป็นก็คือกัน สมรรถนภาพทางเพศก็เสื่อม บ่มีความรู้สึก เบื่อหน่าย ผัวใกล้ก็บ่ได้ คันมีผัวก็ได้ เป็นจั่งซั้น เว้าเพิ่นโรคอันนี้ พยาธิอันนี้ได้ เป็นแต่แนวนี้ครับ เนี่ยล่ะ คนเป็นเบาหวานนี่ มันเป็นเข้าไปหลายอย่างตั๊ว คล้ายๆว่าธาตุเสื่อมว่าซั่นต่อไป คำว่าธาตุเสื่อมนี่มันเป็นไปหมดนะ บ่ได้แยกประเภทคือด้านวิชาการนี่ รวมๆกันไปโลดว่าคำว่าธาตุนี่ก็คือทั้งหมดนั่นล่ะ เส้นเอ็นนี่ก็แม่น ธาตุดิน 20 อย่างนี่รวมไปหมด ธาตุน้ำอีก 12 อย่างก็รวมไปหมด เทื่อนี้คันเป็นทั้งสองอย่างนำกันนี่ก็ทั้งเป็นทั้งธาตุน้ำอันหนึ่ง เป็นทั้งธาตุดินอันหนึ่งนี่ก็เอาคูณกันโลด นับบ่ได้ครับ เว้าพื้นอาการ เพราะว่าธาตุเสื่อม นายแพทย์เพิ่นก็เว้า นายแพทย์แผนปัจจุบันเพิ่นก็เว้าว่า ภูมิคุ้มกันบกพร่อง คำว่าภูมิคุ้มกันนี่ก็คือธาตุนี่ล่ะ ภูมิคุ้มกันก็คือธาตุ โตภูมิคุ้มกันแท้ๆนี่ก็คือ บี น้ำยางเหลือง แล้วก็เลือด คันสามอย่างนี่อ่อนแอลง คันสามอย่างนี่บ่เป็นปกติแล้วก็แสดงว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง ต้องเกี่ยวกับไต เกี่ยวกับตับ เกี่ยวกับบี เกี่ยวกับน้ำอย่างเหลือง อยู่นี่ละ บ่ได้ไปไส วนเวียนอยู่นี่ แต่ว่าเป็นหยังเฮาคือเป็นแล้วแล้วมันบ่เซา ก็เนื่องจากว่าเฮาเนี่ย ผู้ที่เป็นเนี่ย บ่มีความรู้เรื่องยา บ่มีความรู้เรื่องการที่สิมารักสมรักษาเจ้าของ บ่ฮู้จักหยัง เกิดมาแล้วก็ เอ้ย แล้วแต่บุญแต่กรรม คันว่าเป็นนำบุญเป็นนำกรรมเฮานี่ละ คันเฮาบ่มีกรรมเฮาก็บ่เจ็บบ่ป่วย เฮาก็บ่เป็นดอก ว่าซั่น ถิ่มใส่ผีบุญนะ ถิ่มใส่ผี ถิ่มใส่บุญ ถิ่มใส่กรรม บ่ได้คิดจักเม็ดว่าเจ้าของเนี่ยบ่เข้าใจเรื่องธาตุ เนี่ย เด็กเล็กเด็กน้อย อายุด้าม 40 50 60 นี่ เด็กน้อยซุมนี่ก็เป็นละ เดี๋ยวนี้เนี่ย อายุ 50 ถึง 60 นี่แฮ่งซุ่มคักพยาธิ ถ้าหากเฮาบ่บำรุงตัวเอง บ่มีวิธีการรักษาป้องกันตัวเองนี่ ว้าย มันก็ยากอยู่เด้ มีแต่กินข้าว อยากเหล้าก็กินเหล้า อยากกาแฟก็กินกาแฟ อยากตำส้มบักหุ่ง ใส่เผ็ดๆ ว่าซั่น ใส่รสจัดๆ โลผงชูรสใส่จั่งซี้ เฮาก็กินโลด เพราะว่าเฮาก็บ่ได้คิดถึงสุขภาพร่างกายอิหยัง ว่าแต่มันแซ่บกับปากเฮาก็เอา คิดว่ามันสิเป็นบุญละ คิดว่าสิเป็นประโยชน์กับเจ้าของละว่าซั่น บ่คิดไปทางอื่นครับ เพราะฉะนั้นนี่ คนที่เขาเจ้าอายุยืนนี่ ตามผู้ข้าได้สังเกตเบิ่งเด้ แม่ของพ่อผู้ข้าเนี่ย อายุ 112 ปี สมาคือยืนแท้ แม่ย่านี่ว่าซั่น บาดแต่น้อยเป็นผู้ข้าก็บ่ได้ฮู้จักหยังดอกเพ่ บัดมาเรียนมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์ แพทย์แผนโบราณนี่จั่งได้ฮู้จักว่า โอ้ เพิ่นเป็นธรรมชาติ ทั้งๆ ที่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้เรียนเกี่ยวกับเป็นหมอหว่านหมอยาอิหยัง แต่ว่าสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษ เป็นจั่งซั้นครับ คือเขาเจ้าสิคลำเลย ประเภทอาหารใดที่บ่ไว้ใจละ คิดว่าเป็นแนวอยู่แนวกินของฝรั่งนี่เพิ่นสิบ่กินเลยครับ อาหารต่างประเทศสิบ่กิน แม้แต่อาหารกรุงเทพฯ นี่เพิ่นยังบ่กินครับ กินอาหารที่พ่อแม่เคยพากินนี่ล่ะ ปลาแดกโหลน เพิ่นเป็นไทยโคราชเนี่ย น้ำปลาโหลน เพิ่นว่าน้ำปลาโหลนจิ้ม เนี่ย ต้มปลาแดก ต้มปลาแดกโหลน เฮ็ดแจ่ว แจ่วน้ำปลาแดกโหลน กินกับผักครับ คุย ใส่กับข้าวแล้วก็เปิบ เนี่ย เป็นจั่งซั้น ผู้ข้าแต่กี้นี่ ห้วย เว้าไทยโคราชนี่ แจ๋วพอปานหยังพุ้นเด้ <laughs> เพราะว่าย่าเป็นไทยโคราชนี่ พ่อผู้ข้าเป็นทหารนี่ ทหารคาราวานนี่ แก่ของมาพี้ กรมทหารหนองขอนขวาง จังหวัดอุดร มาสร้างกรมทหารเนี่ย เฒ่าพ่อ ว่า เป็นจั่งซั้นครับ เขาเจ้าสิบ่กินแบบผงชูรสนี่ สิบ่ให้มีในเฮือน บ่ให้มีในพาข้าวเลย คันมีแล้วสิบ่กินเลย บ่กิน เพราะว่าเขาเจ้าย้านครับ ถือว่าผงชูรสนี่คือเป็นยาเบื่อนะ แต่ว่าคนซุมื้อเฮาซุมื้อนี่ ถึงว่าสิเว้าจั่งใดก็อย่าครับ ยังถือว่าสุดยอดของความแซ่บ สุดยอดของอาหารอยู่ ทั้งๆ ที่ว่า มีคนบอก นายแพทย์ นายหมอก็บอก ไผก็บอกอยู่แล้ว ลงมาในเอกสารอิหยังต่างๆ เฮาก็บ่ได้อ่านดอก อันว่าโสส่องสอดบ่มาเว้าจั่งซี้นี่ ผู้ฟังวิทยุนำบ้านนำเมืองนี่ฮอดสิว่า ว้าย คันมันบ่ดีเขาก็บ่เอามาขายแล้วเว้ย ว่าซั่น ดีบ่ดีก็ขายทั้งหมดล่ะ เว้าพื้นขายนี่ครับ ขายเบิดซุแนว แต่ว่าเฮานี่ ผู้กินผู้ใช้ เฮาก็ต้องเบิ่ง เฮาก็ต้องรักษา เฮาก็ต้องพิจารณาพิสูจน์ว่าอันนี้มันถืกกับคิงเฮาบ่นอ อันนี้มันผิดพยาธิเฮาบ่นอ อันนี้มันสิเฮ็ดให้เฮาอายุสั้นบ่นอ ซั่นเด้ ขนาดผู้เพิ่นอายุยืนเพิ่นคิดนำนั้นนี่ เพิ่นบ่ได้คิดเรื่อง โอ้ย กูอยากมีรถเก๋งขี่คือเขาเว้ย กูอยากอันนั้นอันนี้ กูอยากเป็นเถ้าแก่อาเสี่ยเว้ย กูอยากทะเยอทะยาน อยากไปนั่งกินเหลาเต้ง อยากไปกินโรงอาหาร ร้านอาหารดีๆ ไว้ตามสั่ง ปลาไข่ปลาคาเวียร์ จั่งซั้นจั่งซี้ เขาเจ้าบ่คิดดอกครับ เดี๋ยวนี้ผู้ข้าก็เลยติดเด้ ติดมานำโคตรนำเชื้อ เดี๋ยวนี้นี่ ได้กินข้าวกับปลาแดกนี่ก็กุ้มครับ กุ้ม ห่าลางมื้อนี่ กินข้าวสองคาบสามคาบนี่ บางมื้อก็กินข้าวสองคาบเด้ อยู่ได้กับปลาแดก หักบักพริกใส่แล้วก็จ้ำปลาแดก ปลาแดกปลาซิวนี่ ยายอยู่เฮือนฮู้จักว่าผู้ข้ามักปลาแดกเด้ แล้วก็กินปลาแดกดิบเด้ผู้ข้า บ่ได้กินปลาแดกสุก เพราะว่ากินปลาแดกสุกเป็นจั่งใดว่าซั่น กินปลาแดกสุกนี่ มันเป็นการฆ่าพวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ แล้วเฮาก็กินแต่น้ำเกลือ เฮากินแต่โปแตช ประเภทวิตามินนี่บ่มี ฮอร์โมนบ่มี มีแต่โปแตช มีแต่แร่โปแตช เพราะฉะนั้นผู้ข้าจึงกินดิบ เฮากินปลาแดกดิบนี่ ส่ำเฮากินลาบงัว 10 มื้อล่ะ กินปลาแดกดิบคาบเดียวนี่อิ่มเดียว ท่อกับกินข้าวกับลาบงัวนี่อิ่ม 10 คาบ ส่ำกันครับ ผลประโยชน์ของปลาแดกนี่สูงมาก แต่ว่าคันคนที่ธาตุบ่ดีนี่กินบ่ได้เด้ กินบ่ได้ครับ ผู้ลางคนกินปลาแดกนี่เป็นผื่นคันขึ้นเบิดตนเบิดโต แสดงว่าผู้นั้นล่ะธาตุบ่ดีแล้ว ต้องบำรุง ต้องปรับปรุง ต้องรักษาแล้ว เป็นจั่งซั้นครับ ถ้าไผกินปลาแดกดิบได้ แสดงว่าผู้นั้นนี่ธาตุเป็นปกติครับ เบิ่งเด้อ ลองเบิ่งครับ ลองกินเบิ่ง เป็นจั่งซั้น เฮาสามารถพิสูจน์ธาตุเฮาได้ คืออย่างผู้ข้านี่ ห่าลางมื้อนี่ กินข้าวคาบเดียวครับ ลองเบิ่ง เป็นหยังบ่ บ่เป็น ซื่อๆ อยู่ เฮาคันบ่อยากได้กินบ่ กินก็แซ่บครับ เป็นจั่งซั้น เพราะว่าธาตุมันสมบูรณ์ ฉะนั้นแล้วก็จึงอยากขอแนะนำหุ่นฮ้างปางเดียวกันนี่ล่ะ ซุม 70 70 ปลายนำกันนี่ เอามากิน ยาบำรุงธาตุหลานหลงนี่ล่ะ ก็บ่แม่นว่ามายั่วกันดอก แต่ว่าด้วยความหวังดีครับ ด้วยความหวังดี ลองเบิ่ง มันบ่พอเบิดอีหยังเท่าใดดอก กระปุกหนึ่งใหญ่ๆ เนี่ย แค่ 850 บาทเท่านั้น เอาแต่ทุนคืนเท่านั้นล่ะ บ่มีกำลีกำไร บ่ร่ำบ่รวยหยังดอก คันรวยแล้วผู้ข้านี่บ่ได้ทุกข์ปานนี้ แต่ว่าบางคนก็ว่าเด้ เอ้ย คันยาลาวดี ลาวสามารถสิอึดเนาะ ว่าซั่น มันแม่นครับ ถ้าสิเฮ็ดแบบนักธุรกิจเขาเฮ็ดนี่ มันก็ได้ สมมุติว่ามีทุนจัก 50 ล้านนี่ เอายาบำรุงธาตุหลานหลงนี่มาปรับปรุงเฮ็ดเป็นแบบแคปซูลเจล เฮ็ดแบบคือกันกับอันนี่น้ำมันตับปลานี่ เฮ็ดได้ตั้งหลายขนาดครับ เพราะว่ายาบำรุงธาตุเนี่ย มันสามารถเฮ็ดให้เซาได้หลายแนว ประเภทบาดแผลเปื่อยๆ เน่าๆ นี่ก็เซา ประเภทข้อเจ็บจั่งซี้ เจ็บในข้อไปปวดในก็บ่เซานี่ก็เซา เป็นพวกน้ำหนองหูไหล เป็นพวกฝี หูเอี้ยนนำแข้งนำขานี่ เกิดปีหนึ่งเทื่อละ 10 ฮู 20 ฮูนี่เซา เนี่ย เพราะว่าธาตุมันดีเด้ มันก็เซา คือว่าพวกเป็นโรคกระเพาะอาหาร พวกกินของผิด น้ำนมบ่มี เอาผัว 10 ปีบ่มีลูกจั่งซี้ ถ้าหากว่ามาเฮ็ดแบบวิชาการนี่ ไปแยกแต่ละอย่างละอย่างละอย่างออกนี่ ยาบำรุงธาตุหลานหลงอย่างเดียวนี่ สามารถแยกได้ 30 กว่าขนานครับ แล้วก็มีโรงงานผลิตแบบทันสมัย ลงทุนทุ่มทุน แล้วก็ไปจดทะเบียนสงวนลิขสิทธิ์ ขายทั่วโลกครับ เฮ็ดได้ ถ้าสิเฮ็ดแบบนายทุนเด้ ถ้ามีทุนครับ อันนี้นี่เป็นไทบ้านธรรมดา ผู้ข้าเป็นไทบ้านธรรมดา แต่ว่าเพียงแต่ว่ายาดีเท่านั้น ก็เลยมาบอกพี่บอกน้อง บอกเหล่า 90 ให้ฮู้ให้ทราบนำกันเท่านั้นล่ะ บ่มีหยังดอกครับ เพราะว่ามันดีอยู่แล้วนั่นนา ผู้ข้าก็กินอยู่เป็นประจำ เนี่ย คันไปกินอย่างอื่นหรือคันบ่กินเบิ่งดู ป่านนี้นี่ โสซองสอดนี่ อยู่ในกวดโหลแล้วล่ะครับ อายุ 73 ปีนี่ หมู่เขาไปใกล้สิเบิดแล้ว นักเรียนรุ่นเดียวกันนี่ ห่วย หลายเด้ สมัยนั้น ทั้งหญิงทั้งชายนี่ 40 กว่าคนพุ้นเด้ครับ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่แปดอ้ายเท่านั้นล่ะ เหลือนั่นเมือเบิดแล้ว เป็นจั่งซั้นครับ เนี่ย เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าอาศัยว่ายานี่ล่ะมันซอยเฮา บ่แม่นหยังเด้ ยาซอยครับ ฉะนั้นก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง อ้าว บาดนี้ฟังลำม่วนๆ อีกจักสาวซะก่อนครับ